พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพประจำปีการศึกษา 2558 วันนี้เวลา 16:28 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตจังหวัดปทุมธานีในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีประจำปีการศึกษา 2558 รวมทั้งสิ้น 1,262 คน โอกาสนี้ได้ประทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่าปริญญาบัตรที่บัณฑิตทั้งหลายได้รับมีความหมายและมีความสำคัญที่ไม่เพียงเป็นใบรับรองวิทยาฐานะว่าแต่ละคนเป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเท่านั้นหากแต่ยังแสดงถึงความตั้งใจและความภาคเพียรในการศึกษาเล่าเรียนเพื่อเป็นรากฐานในการสร้างความมั่นคงและความเจริญก้าวหน้าในชีวิตฉะนั้นในวันข้างหน้าไม่ว่าท่านจะศึกษาต่อหรือประกอบกิจการงานก็อย่าได้ละทิ้งความตั้งใจและความภาคเพียรที่เคยทำให้ได้รับความสำเร็จมาแล้วในทางการศึกษาหากจะต้องรักษาไว้ให้เหนียวแน่นพร้อมทั้งสร้างเสริมให้เจริญงอกงามเพื่อจะได้มีความสำเร็จก้าวหน้าที่สูงขึ้นไปอีกเนื่องด้วยว่าความตั้งใจและความภาคเพียรนี้เป็นคุณธรรมที่หนุนค้ำบุคคลให้มีจิตสำนึกรับผิดชอบเอาใจใส่ไม่ปล่อยปละละเลยกิจการงานทั้งปวงและไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากกล้าที่จะเผชิญกับอุปสรรคปัญหาอย่างหนักแน่นมั่นคง บัณฑิตทั้งหลายจึงควรปลูกฝังคุณธรรมดังกล่าวไว้ให้มีขึ้นในตนอยู่โดยตลอดจะได้สามารถนำวิชาความรู้ที่มีอยู่ไปใช้สร้างสรรค์ชีวิตประกอบกิจการงานให้ประสบความสำเร็จก้าวหน้าบังเกิดผลเป็นประโยชน์สุขความวัฒนาถาวรทั้งแก่ตนสังคมตลอดถึงชาติบ้านเมืองอย่างเต็มภาคภูมิและสมกับเกียรติแห่งปริญญาต่อไป
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพประจำปีการศึกษา 2558 เวลา 16:28 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตจังหวัดปทุมธานีในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพประจำปีการศึกษา 2558 ในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจำนวนทั้งสิ้น 1,262 คนโอกาสนี้ประทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติตนปฏิบัติงานความตอนหนึ่งว่าปริญญาบัตรที่บัณฑิตทั้งหลายได้รับมีความหมายและมีความสำคัญไม่เพียงเป็นใบรับรองวิทยาฐานะว่าแต่ละคนเป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเท่านั้นหากแต่ยังแสดงถึงความตั้งใจและความภาคเพียรในการศึกษาเล่าเรียนเพื่อเป็นรากฐานในการสร้างความมั่นคงและความเจริญก้าวหน้าในชีวิตฉะนั้นในวันข้างหน้าไม่ว่าท่านจะศึกษาต่อหรือประกอบกิจการงานก็อย่าได้ละทิ้งความตั้งใจและความภาคเพียรที่เคยทำให้ได้รับความสำเร็จมาแล้วในด้านการศึกษา หากจะต้องรักษาไว้ให้เหนียวแน่น เนื่องด้วยว่าความตั้งใจและความภาคเพียรนี้เป็นคุณธรรมที่หนุนค้ำบุคคล ให้มีจิตสำนึกรับผิดชอบ เอาใจใส่ ไม่ปล่อยปละละเลยกิจการทั้งปวง และไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก กล้าที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคปัญหาอย่างหนักแน่นมั่นคง
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสประธานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพ เวลา 16:28 น.วันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปยังห้องปทุมรัฐมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา 2558 ในระดับปริญญาเอก ปริญญาโท และปริญญาตรีจำนวน 1,262 คน โอกาสนี้ได้ประทานพระโอวาทความว่าปริญญาบัตรที่บัณฑิตทั้งหลายได้รับมีความหมายและมีความสำคัญที่ไม่เพียงเป็นใบรับรองวิทยาฐานะว่าแต่ละคนเป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเท่านั้นหากแต่ยังแสดงถึงความตั้งใจและความภาคเพียรในการศึกษาเล่าเรียนเพื่อเป็นรากฐานในการสร้างความมั่นคงและความเจริญก้าวหน้าในชีวิตฉะนั้นในวันข้างหน้าไม่ว่าท่านจะศึกษาต่อหรือประกอบกิจการงานก็อย่าได้ละทิ้งความตั้งใจและความภาคเพียรที่เคยทำให้ได้รับความสำเร็จมาแล้วในการทางการศึกษาหากจะต้องรักษาไว้ให้เหนียวแน่นพร้อมทั้งสร้างเสริมให้เจริญงอกงามเพื่อจะได้มีความสำเร็จก้าวหน้าที่สูงขึ้นไปอีกเนื่องด้วยว่าความตั้งใจและความภาคเพียรนี้เป็นคุณธรรมที่หนุนค้ำบุคคลให้มีจิตสำนึกรับผิดชอบเอาใจใส่ไม่ปล่อยปละละเลยกิจการงานทั้งปวงและไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากกล้าที่จะเผชิญกับอุปสรรคปัญหาอย่างหนักแน่นมั่นคงบัณฑิตทั้งหลายจึงควรปลูกฝังคุณธรรมดังกล่าวให้มีขึ้นในตนอยู่โดยตลอดจะได้สามารถนำวิชาความรู้ที่มีอยู่ไปใช้สร้างสรรค์ชีวิตประกอบกิจการงานให้ประสบความสำเร็จก้าวหน้าบังเกิดผลเป็นประโยชน์สุขความวัฒนาถาวรทั้งแก่ตนสังคมตลอดถึงชาติบ้านเมืองอย่างเต็มภาคภูมิและสมกับเกียรติแห่งปริญญาต่อไป
วันนี้เวลา 16:28 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพประจำปีการศึกษา 2558 ในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจำนวนทั้งสิ้น 1,262 คนโอกาสนี้ประทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติตนปฏิบัติงานความตอนหนึ่งว่าปริญญาบัตรที่บัณฑิตทั้งหลายได้รับมีความหมายและมีความสำคัญที่ไม่เพียงเป็นใบรับรองวิทยาฐานะว่าแต่ละคนเป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเท่านั้นหากแต่ยังแสดงถึงความตั้งใจและความภาคเพียรในการศึกษาเล่าเรียนเพื่อเป็นรากฐานในการสร้างความมั่นคงและความเจริญก้าวหน้าในชีวิต บัณฑิตทั้งหลายจึงควรปลูกฝังคุณธรรมดังกล่าวไว้ให้มีขึ้นในตนอยู่โดยตลอดจะได้สามารถนำวิชาความรู้ที่มีอยู่ไปใช้สร้างสรรค์ชีวิตประกอบกิจการงานให้ประสบความสำเร็จก้าวหน้าบังเกิดผลเป็นประโยชน์สุขความวัฒนาถาวรทั้งแก่ตนสังคมตลอดถึงชาติบ้านเมืองอย่างเต็มภาคภูมิและสมกับเกียรติแห่งปริญญาต่อไป
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพประจำปีการศึกษา 2558 วันนี้เวลา 16:28 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพประจำปีการศึกษา 2558 ในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจำนวนทั้งสิ้น 1,262 คน โอกาสนี้ประทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติตนปฏิบัติงานความตอนหนึ่งว่า ปริญญาบัตรที่บัณฑิตทั้งหลายได้รับมีความหมายและมีความสำคัญที่ไม่เพียงเป็นใบรับรองวิทยาฐานะว่าแต่ละคนเป็นผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเท่านั้นหากแต่ยังแสดงถึงความตั้งใจและความภาคเพียรในการศึกษาเล่าเรียนเพื่อเป็นรากฐานในการสร้างความมั่นคงและความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ชีวิตฉะนั้นในวันข้างหน้าไม่ว่าท่านจะศึกษาต่อหรือประกอบกิจการงานก็อย่าได้ละทิ้งความตั้งใจและความภาคเพียรที่เคยทำให้ได้รับความสำเร็จมาแล้วในทางการศึกษาหากจะต้องรักษาไว้ให้เหนียวแน่นพร้อมทั้งสร้างเสริมให้เจริญงอกงามเพื่อจะได้มีความสำเร็จก้าวหน้าที่สูงขึ้นไปอีกเนื่องด้วยว่าความตั้งใจและความภาคเพียรนี้เป็นคุณธรรมที่หนุนค้ำบุคคลให้มีจิตสำนึกรับผิดชอบเอาใจใส่ไม่ปล่อยปละละเลยกิจการงานทั้งปวงและไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากกล้าที่จะเผชิญกับอุปสรรคปัญหาอย่างหนักแน่นมั่นคงบัณฑิตทั้งหลายจึงควรปลูกฝังคุณธรรมดังกล่าวไว้ให้มีขึ้นในตนอยู่โดยตลอดจะได้สามารถนำวิชาความรู้ที่มีอยู่ไปสร้างสรรค์ชีวิตประกอบกิจการงานให้ประสบความสำเร็จก้าวหน้าบังเกิดผลประโยชน์สุขความวัฒนาถาวรทั้งแก่ตนสังคมตลอดถึงชาติบ้านเมืองอย่างเต็มภาคภูมิและสมกับเกียรติแห่งปริญญาต่อไป
ลิขิตอมรัตน์ วิเชียรเหล่าคม วิ
กรุงเทพประจำน่าพอใจ ขอแสดง ที่ได้รับปริญญา